สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ GTA กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ GTA ครับอันนี้เป็นเซิร์ฟที่เล่นง่ายที่สุดที่ผมเคยเจอมานะครับ เนี่ย ตอนแรกเราก็มาสมัครนะฮะอันนี้ผมสมัครไปแล้ว เราก็จะมันน่าอยู่ที่เลือกตัว นี่เอาตรงไหน ก็เลือกนะครับ เอาวันนี้กด ฟาร์ม แล้วก็จะมาเกิดแล้ว ระบบอย่างนี้นะ กด V ครับ นี่มีให้เลือก ไว้ BMX FCO FCR 900 Freeway ครับ Chopper ดีนะอันนี้ ครับดีนะ ต่อไปก็คือ สวมหน้ากาก กด โหดหรือว่าอะไรไม่รู้ครับอ่านไม่ค่อยได้ กดโหดหนึ่งมี เนี่ยโอ้ นี่อัปเดตนี่แม่งมีเยอะจัดนะครับ เอาให้ดูเพจ มีอะไรวะเนี่ย นี่ครับอ๋อดีนะดี นี่ ขึ้นมา โอ้ย หัวยาก
Hey, what's up? We are the Far East Movement, and this is our new single.
Der Track ist neu.
Bingo Players featuring Far East Movement.
Get up. Only on Big FM.
Germany's biggest beats.
แม่งใส่ละ เอา นี่เราใส่หมวก ไปปรับกันเอาเองนะครับผมปรับไม่เป็นเหมือนกัน ระบบต่อไปคือ มาที่นี่มาที่อะไรวะอะไรนะ B S มาเรามา3นะ เพราะฝากตังไว้นี่ นี่คือ อะไรเซเว่น แดงเนี่ยที่ข้างในแล้วเป็น ที่ฝากเงินนะครับธนาคารนี่ผมมีตังค์อยู่ทั้งหมด2 ล้าน อันนี้คือฝากเดี๋ยวผมจะฝากให้ดู สัก 1,000 สัก 5,000 เนี่ยเราก็จะฝากไปครับ และอันนี้คือตังค์ที่จะบอกคือแบงค์นี่เราฝากไว้ 5,000 มันก็จะขึ้น ต่อไปก็เราก็จะไปดู อะไรดีวะ อ๋อเซิร์ฟนี้จะบอกไว้เลยครับเป็นเซิร์ฟ stunt map นะครับ แม่งสร้างได้ทุกอย่างมาที่ RV แล้วกัน
Trip.
อุ้ย โอ้โห ตายแล้วขับรถต่อ เซิร์ฟนี้เราถ้าเราค่าได้ตังค์ 4,000 นะครับ เอาวี ลืมบอกไปอีกระบบหนึ่งถ้าเราซื้อรถไปแล้ว นี่ เอาไปแต่ง ใช้ได้ได้ นี่ครับ เซิร์ฟนี้ผมบอกว่าเล่นง่าย ดีกว่าเซิร์ฟไทยเยอะ เซิร์ฟไทยหายสมัครถามทำหอกอะไรเพศ ถามวันเกิดด้วย โอ้โห สุดยอด นี่ หลายคน มากันใหม่ครับคิดรู้สึกว่าจะติดบั๊กสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมาตอนแรกเลยอย่างนี้ ใส่รหัสไป ตอนแรกจะมีให้กรอกนะครับ ครั้งต่อมาแล้วก็ล็อกอิน นี่ เอา นี่ละ ไปเหมือนเดิมครับ SF V E N U อ้าว เว้ยลืมไปขายไปแล้ว แต่ผมจะไปซื้อครับ เอาเนี่ยไว้ N N R G 900สุดยอด อ๋อลืมแนะนำไปอีกระบบนะครับ กด H นี่ บีบแกแต่บินได้ แม่งโหดสัส ในสุดกูก็ล้ม ไม่ พิซซ่าบอย ลืมบอกไปนะครับ ถ้ากดคลิกเนี่ย มันจะเป็นการพุ่งครับ ดูว่านี่พุ่งโคตรแรง ถ้ากดคลิกย้ำๆแม่งบินกระจาย นะครับ ผมจะลองกดคลิกย้ำๆให้ดู โคตรแรง เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอลองเข้าไปดูก่อน เข้าไป ปั๊ม เรามาซื้อสำเร็จแล้ว ขอบอกแล้ว โคตรแม่งโคตรของโคตรพ่อแรกครับ นี่ดู ผมจะอธิบายครับ ผมจะไปเข้าไปซื้อรอบหนึ่ง ไปเดินเนี่ยที่รูปเงินนะ แล้วก็จะมีกดให้ซื้ออะ แต่อาจจะแลกไปหน่อย แลกมากพูดง่ายๆมันจะมีให้เราเลือก เนี่ย แล้วก็ เวลาซื้อเสร็จ ให้มันจะถามว่าคุณตกลงจะซื้อไหม แล้วก็กดเยส แล้วมันก็จะให้เนี่ย เราแต่ง ใส่ทะเบียน ผมใส่ไปคูณ156แล้วมันก็จะให้เราเลือกสี แต่ผมแม่งไม่เลือกแล้วแลก ไปครับ วิธีต่อไปก็คือ เอาอะไรนะ V M E N U V เมนูนะครับ ถ้าเรามีรถ มา นีออนไลท์ นี่ครับ เอาสีเขียว ไม่งแสบตา ทั้งหัวมัน คุณไปปรับกันเองครับผม นี่แล้วก็มาตรง เช่น force door ก็คือล็อกนะครับ คนอื่นจะไม่สามารถเปิดได้ ต่อไปผมจะพาไป ไม่มีนะครับน่าจะหมดแล้วไม่แต่ขอลองดูก่อน อ๋อ นี่เราจะมาดูความสามารถรถ V เมนู มาตรง Option มาตรง นี่ Open มันเนี่ย เปิดข้างหน้า แล้วก็ เดี๋ยวดูครับเป็นมีอะไรบ้าง Open Boot Open Boot นี่เปิดอะไรนะ เปิดอะไรวะ อ๋อ เปิดท้าย เปิดท้าย Open Boot ต่อไปก็ ชื่อ Light on เปิดไฟ ไฟไม่ติด ไหนวะ ไม่รู้ครับ ไปหากันตัวเอง มาก็มา Engine on อ๋อ นี่แหละ เปิดไฟ เมนู ต่อไปก็ Open อะไรดี Open Bonnet อ๋อ มีแล้ว ครับนะครับ หาเงินก็คือไป มาที่ อันนี้คือ ไปหาเงินที่ Battleground สู้กันยิงกัน ได้ครั้งหนึ่งก็เป็นแสน ตาย อ๋อแค่นี้พอ แล้วก็มีอีกที่นึงครับ อีกที่หนึ่งก็คือ RACE เลข ตอนนี้กำลังแข่งอยู่อะ คือ ไป BG แล้วก็ อ๋อ เดอร์บี้ นี่ให้เราเลือกรถ ตอนนี้ไม่มีใครเล่นอ่ะ มันให้ชนรถอ่ะ ได้ทีครั้งละ50,000 วิธีออกง่ายๆ Derby OFF Derby Off ไอพวก N ลองดูว่าได้แบบ ANCE อะไรวะ อ๋อ ครับ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม